พุทธังสารนังคัจฉามิ ธัมมังสารนังคัจฉามิ สังฆังสารนังคัจฉามิ ข้าพเจ้า ขออาราธนากำลัง บารมี หลวงปู่ดู่พรหมปัญโย กำลังบารมี พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า ทุกพระองค์ บารมีพระธรรม พระอรหันต์ พระอริยสงฆ์ พระโพธิสัตว์ พระมหาจักรพรรดิทุกพระองค์ ตั้งแต่อดีตกาลองค์พระปฐม ถึงพระพุทธเจ้า องค์ปัจจุบัน และพระพุทธเจ้าในอนาคต ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ หมื่นแสนโกฏจักรวาล ตั้งสัจจะบารมี ตั้งอธิษฐานบารมี ตั้งกองบุญ ฝากกระแสจักรพรรดิ ไว้อย่างรูปลักษณ์ พุทธ ธรรมะ สังฆะ ทั้งหมดทั้งมวล ณ วัดกวิศราราม จังหวัดลพบุรี ให้เป็นกระแสเดียวกันกับจักรพรรดิ หากข้าพเจ้า หรือรูปนามใดก็ตาม ภพภูมิใดก็ตาม ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ หมื่นแสนโกฏจักรวาล สวดจักรพรรดิ ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ขอให้กระแสจักรพรรดิสว่าง พามายังรูปลักษณ์ พุทธ ธรรมะ สังฆะ ทั้งหมดทั้งมวล ณ วัดแห่งนี้ สว่าง แผ่บุญกุศล แผ่เมตตา แผ่พลังงาน ครอบวิมานแก้ว ปรับภพภูมิ ส่งดวงวิญญาณ ให้กับรูปนามภพภูมิต่างๆ ที่อยู่บริเวณวัดแห่งนี้ ให้กับรูปนามภพภูมิต่างๆ ทั่วทั้งจังหวัดลพบุรี และโดยรอบ ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต หากรูปนามใด ภพภูมิใด มีความทุกข์ ขอให้พ้นจากความทุกข์ หากรูปนามใด ภพภูมิใด มีความสุข ขอให้มีความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอทุกดวงจิตทุกรูปทุกนามทุกภพทุกภูมิ สามารถน้อมจิตอนุโมทนาในทุกบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้สร้างขึ้น ตราบดวงจิตของข้าพเจ้าทั้งหลายนั้น เข้าสู่กระแสซึ่งพระนิพพานในกาลอันควรเทอญ หากรูปนามใด ภพภูมิใดก็ตาม ได้เข้ามาสร้างบุญกุศล สร้างบุญบารมี ณ วัดกวิศราราม จังหวัดลพบุรี ตลอดจนได้เข้ามากราบไหว้ รูปลักษณ์ พุทธ ธรรมะ สังฆะ ทั้งหมดทั้งมวล ณ วัดแห่งนี้ ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ขอให้กระแสบุญเหล่านั้น ย้อนกลับมาสู่ตัวข้าพเจ้า ย้อนกลับเข้ามาสู่ครอบครัวข้าพเจ้า ย้อนกลับเข้ามาสู่คนรอบตัวข้าพเจ้า ย้อนกลับเข้ามาสู่ผู้ที่สวดจักรพรรดิ สวดคาถาเงินล้าน สวดคาถาชินบัญชร ทุกรูป ทุกนาม ทุกภพทุกภูมิ ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ หมื่นแสนโกฏจักรวาล ย้อนกลับเข้ามาสู่ผู้ที่ร่วมบุญตั้งกองบุญฝากกระแสจักรพรรดิ ไว้ยังสถานที่ต่างๆทั่วโลก ย้อนกลับเข้ามาสู่ผู้ที่ร่วมอนุโมทนาในทุกบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้สร้างขึ้น ย้อนกลับเข้ามาสู่รูปนามภพภูมิต่างๆที่อยู่บริเวณวัดแห่งนี้ ย้อนกลับเข้ามาสู่รูปนามภพภูมิต่างๆทั่วทั้งจังหวัดลพบุรีและโดยรอบ ย้อนกลับเข้ามาสู่รูปนามภพภูมิต่างๆ ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุหมื่นแสนโกฏจักรวาล ตราบดวงจิตของข้าพเจ้าทั้งหลายนั้น เข้าสู่กระแสซึ่งพระนิพพานในกาลอันควรเทอญ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา พลปัตตาปเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา พลปัตตาปเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา พลปัตตาปเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ